ครับสวัสดีพี่น้องครับหนังกลางแปลงนะครับ อันนี้ก็สิเป็นฟิล์มสตาร์หน่วยซองครับมื้อนี้ครับ เรามาทำการฉายนะครับบ้านหนองคูศรีวิไลนะครับ มื้อนี้นั่นเป็นเฮียนเจ้าภาพครับ เจ้าภาพเป็นเจาะจงให้ลงนี้นะครับเราก็ตามใจเจ้าภาพครับผมจะได้ประมาณแปดเมตรนะครับ เป็นเดินสามแยก กลางบ้านเพิ่นนะครับ ก็สิได้ปิดถนนพร้อมนะครับ ก็ถือว่าดีครับ บ่ได้ลงจอใหญ่นะครับผม เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นอยากให้งานใกล้ๆกองบุญเพิ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับ ที่เฮามาฮอดทีมงานเฮามาฮอดเฮาก็ เจ้าภาพก็หาแนวมาต้อนครับโอ้มื้อนี้เอาสิงเอาช้างมาให้เป็นลังพุ่นเด้ครับนี่ กำลังเช็กของเช็กของครับ อีกทีมงานหนึ่งกำลังกินข้าวกินน้ำครับผมมื้อเป็นมื้อเตรียมงานเพิ่นนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นทำบุญครึ่งมื้อครับ ก็เลยต้องมางานมื้อห่อข้าวต้มนะครับ ทางเพิ่นกำลังติด สายรุ้งสายหยังอยู่นะครับ โอ้มื้อนี้ถือว่าดีครับทำงานในร่มนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งต่อครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ ช่วงติดตั้งอุปกรณ์แล้วนะครับ ลงได้แปดเมตรเด้อพี่น้องครับ เต็มที่แล้วนะครับ สถานที่บ่เอื้ออำนวยนะครับ ก็จงทางไปทางเข้าทางออกให้เพิ่นนำนะครับ ว่าสิลงสิบบ่ได้นะครับ ลงได้แค่แปดนะครับ สถานที่มื้อนี้แคบแรงครับ ตอนแรกเจ้าภาพนะครับเพิ่นมีจุดประสงค์นะครับสิไป ฉายในบ้านเจ้าภาพนะครับเพิ่นว่ามันหน่วยหนังคันน้อยมันบ่แม่นนะครับ <laughs> มาฮอดแล้วมันตื่นครับ บ่เคยเห็นหนังหน่วยใหญ่ปานนี้พะนะ ก็เลยว่านี่คันน้อยเดะพ่อซั้นดอก <laughs> นี่แหละครับได้หม้องนี้แหละครับโอ้ขออนุญาตนะครับทางพี่น้องสัญจรไปมาเด้อนะครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นก็ได้เอาตั้งกรวยไปตั้งแล้วล่ะครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ ช่วง ห้าโมงแลงครับจักหน่อยก็สิได้เริ่มลอง เช็กซาวด์นะครับ ลงข้างละสี่คูณสี่ครับผม เป็นตู้แฝดนะครับ กับจอดูสบายตาครับแปดเมตรนะครับ กับระยะฉายผมว่ามันสิบสองเมตรครับระยะฉาย <laughs> เฮียนเจ้าภาพก็สิเข้าไปในซอยนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับสิถ่ายจอสิบสองเมตรให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็สิไปถ่ายหน่วยใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับห่างหายไปโดนนะครับมื้อนี้หน่วยใหญ่ไปทำการฉายที่บ้านบ่อใหญ่ครับตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดสารคามนะครับ มื้อนี้หน่วยสองครับมาบ้านศรีวิไลนะครับตำบลหนองปิงนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับการรับชมครับ